ตำราฝนหลวง ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการปฏิบัติการฝนหลวงพิเศษกู้ภัยแล้งขึ้น ซึ่งการปฏิบัติการในครั้งนี้ทรงได้ออกแบบวิธีการโจมตีเมฆที่มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นอีกหนึ่งวิธี เป็นเทคนิคการโจมตีเมฆอุ่นและเมฆเย็นในเวลาและพื้นที่เดียวกัน เพื่อให้มีปริมาณฝนตกลงมาในพื้นที่เป้าหมายให้ได้มากที่สุด ทรงพระราชทานชื่อว่าซุปเปอร์แซนด์วิช รวมทั้งทรงประดิษฐ์ภาพการ์ตูนแสดงรายละเอียดขั้นตอนและวิธีการทำฝนหลวงทุกขั้นตอนไว้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยใช้เนื้อที่เพียงหนึ่งหน้ากระดาษ พระราชทานข้อแนะนำให้คณะปฏิบัติการฝนหลวงพิเศษดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าว ซึ่งต่อมาเรียกว่าตำราฝนหลวง จนสามารถแก้ไขสถานการณ์ภัยแล้งให้กลับคืนสู่สภาวะปกติได้อย่างรวดเร็ว